สวัสดีครับ ผมต้นโอรถบ้านนะครับ วันนี้อยู่กับ D-Max นะครับ สองจุดห้า Direct นะครับ SLX Top กระจกไฟฟ้านะครับ คันนี้ได้ซีนอนเดิมโรงงานนะครับ โคมไฟเดิมสเตนเล่นะครับ อ่า คันนี้ท็อปสุดนะครับ มี ABS นะครับ อ่า ไฟหน้าซีนอนเดิมโรงงานนะครับ โคมสเตนเล่เดิมนะครับ เพจหน้านะครับ เดิมนะครับ หัวหมุดเพจเดิมนะครับ แก้มซ้ายขวาไม่เคยถอดนะครับ น็อตไม่เคยถอดนะครับ น็อตฝากระโปรงเดิมไม่เคยถอดนะครับ รถเพิ่งเข้ามาสวยๆเลยนะครับ เครื่องสะอาดนะครับ สติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบนะครับ เม็ดอาร์คฝากระโปรงเดิมนะครับ ชัดเจนนะครับ ของเดิมดูง่ายนะครับ ตะเข็บเดิมนะครับ แก้มไม่เคยถอดนะครับ น็อตไม่เคยถอดแม้แต่ตัวเดียวครับ แก้มหน้าซ้ายขวาไม่เคยถอดนะครับ คานสวยนะครับ คานเดิมๆครับ ไม่เคยชนครับ สีสันบางนะครับ บางนะครับ บางนะครับ ได้บางมากเลยนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ น็อตไม่เคยถอดนะครับ น็อตแก้มนะครับ ภายในสะอาดนะครับ เบาะภายในเดิมกำมะหยี่นะครับ เบาะหลัง ตรงเบาะนั่งมีรอยแตกนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้เป็นคราบเขาทำน่าจะกาแฟหกนะครับ อ่า ผ้าหลังคาสวยนะครับ คอนโซลหน้าสวยนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่หนึ่งแสนเจ็ดนะครับ วิทยุดีนะครับ สีสันสวยนะครับ บางๆเลยนะครับ มีรอยตำหนิอยู่ตรงที่ซุ้มล้อนะครับ ที่ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ สีมันแตกนะครับ นี่เราบอกกันตรงๆเนาะ อ่า ตัวรถบางนะครับ จุดห้าเทอร์โบ ปีสี่หกปลายปีนะครับ ตัวนี้ได้ท็อปแล้วครับ ล้อเป็นล้อแม็กนะครับ Emotion R นะครับ เป็นหน้าเก้าครึ่งหลังสิบครึ่งนะครับ รัดกับยางนิโตะนะครับ สองห้าห้าห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ สีสันเงาฉ่ำนะครับ เดิมบางนะครับ น็อตแก้มเดิมนะครับ ไม่เคยถอดนะครับ หลังคาครับ บางๆนะครับ เดี๋ยวเรามาติดเครื่องดู แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ เครื่องไม่ไอไม่ดันนะครับ ขับมาจากร้านคาแคร์ร้อนๆเลยนะครับ เครื่องไม่ไอไม่ดันนะครับ เครื่องเดิมๆเลยนะครับ เครื่องแน่นนะครับ ขับมาจากร้านคาแคร์ร้อนๆแล้วก็มาถ่ายเลยนะครับ รถสวยครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ต้นโอรถบ้านนะครับ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ สอง หก เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ แอดไลน์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ สอง หก เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ